ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทาง FM 96.0 และคุณผู้ชมทาง Facebook Live ขณะนี้นะคะทาง Z News สะกดนะคะตัว ZAAB และ News ที่แปลว่าข่าวนะคะ NEWS นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไทยกันเถอะดิฉันลักขณาจำปารับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะเป็นประจำนะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาโดยประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคม 2565 ทุกวันเสาร์เราจะมีช่วงรับประทานนะช่วงอาหารการกินแล้วก็การเที่ยวด้วยจะแบ่งออกเป็น2ช่วง2เบรกด้วยกันเบรกแรกจะเป็น คุณเก่งธรรมรัตน์เทพหัสดิน ณ อยุธยานะคะจะมา ชวนนะคะเรียกว่าชื่อช่วงว่าคุณเก่งชวนชิมและชวนเที่ยวนะคะคุณเก่งชวนชิมชวนเที่ยวส่วนในเบรกที่2นะคะจะเป็นช่วงสำราญการกินโดยคุณปุ๊สืบวง แก้วทิพรัตน์นะคะทั้งสองท่านนี้ก็เรียกว่าจะมีเรื่องราวอยากจะเรียนคุณผู้ฟังค่ะที่ฟังอยู่ทางวิทยุเนี่ยนะคะพยายามเข้ามาใน Facebook Live นะคะแล้วจะได้เห็นสีสันของอาหารการกินนะคะคุณสืบวงนี้ก็จะมีอะไรที่เรียกว่าโอ้โหพิเศษพิสดารแบบหายากในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะคุณเก่งธรรมรัตน์เทพหัสดิน ณ อยุธยานี่ก็จะแนวธรรมชาตินะคะเที่ยวธรรมชาติแล้วก็อาหารการกินแบบพื้นบ้านอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะนั้นเรามี2แบบ2สไตล์ด้วยกันนะคะวันนี้ตอนนี้คุณเก่งธรรมรัตน์เทพหัสดิน ณ อยุธยาอยู่กับเราแล้วแล้วก็มีแขกรับเชิญด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่ติ๋มและก็คุณปุ๊และก็ทีมงานครับ วันนี้ได้เชิญอาจารย์จุไรรัตน์ รามจาตุนะครับท่านเป็นผู้
สวัสดีค่ะอาจารย์
บริษัทอารีฟู้ดประเทศไทยซึ่งทำอาหารแช่แข็งนะครับที่ส่งตามห้างค้าปลีกค้าส่งหรือร้านอาหารที่ต้องการอาหารแช่แข็งสำเร็จรูปนะครับก่อนอื่นที่จะไปถึงเรื่องของท่านอาจารย์อารีฟู้ดประเทศไทยก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก่อน นะครับการท่องเที่ยวตรงนี้ก็คือเรื่องของนกยูงซึ่งหลายๆท่านเนี่ยไม่ทราบว่าประเทศไทยเรามีนกยูง
ค่ะ
ผมไปงานปลูกป่าที่อำเภอปงของชมรมคอลัมนิสต์แห่งชมรมคอลัมนิสต์นักจัดรายการวิทยุ ประเทศไทยก็ได้ไปร่วมกิจกรรมแล้วก็เดินทางด้วยตัวเองขับรถไปเข้าทางอำเภอสอง จังหวัดแพร่แล้วก็ผ่านตำบลท่าเสกียบปรากฏว่าเป็นป่าสองข้างทางแล้วก็มีนกยุงเนี่ยครับบินโฉบเข้ามาผมตกใจ
โอ้เหรอ
สัตว์อะไรแปลกๆก็จอดรถกับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าคือนกยุงนะครับทีมงานขออนุญาตนำเสนอภาพได้เลยนะครับไปช้าๆปรากฏว่าพอไปที่ร่วมงานก็ได้ไปเจอกับท่าน
อือฮึ อืม
หัวหน้ากิตภาพขันทะพงศ์กุลดีซึ่งสมัยนั้นท่านเป็นหัวหน้าอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอ
โอ้สวยมาก
อำเภอจุนจังหวัดพะเยาซึ่งอยู่ใกล้กันกับระหว่าง ตัว ทางเดินที่เดินทางเนี่ยนะครับทางเชียงม่วนแล้วก็มาอำเภอปงแล้วก็มาอำเภอจุน
ค่ะ
นะครับก็ได้คุยกันปรากฏว่าเป็นเรื่องที่ดีตัวท่าน กิตภาคเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนและอนุรักษ์นกยุงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่คือนกยุงที่เกิดในประเทศไทยนะครับตามรูปเป็นนกยุงที่เขาเรียกว่านกยุงอินโดจีนเขาจะมี
อืม อ่าฮะ
เวลาที่เราจะต้องเข้าไปดูเขาก็เหมือนสัตว์ธรรมชาติทั่วไปซึ่งเขาก็พยายามที่จะหลบซ่อนบ้างปิดบังบ้างเป็นสัตว์ไม่ดุร้ายแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับกันในวัฏจักรของ ห่วงโซ่อาหารก็คือว่าช่วงที่เขาอ่อนแอที่สุดเนี่ยก็คือช่วงที่เขาผสมพันธุ์แล้วก็กำลังมีไข่ ตอนที่กำลังมีไข่นะครับให้เขาอ่อนแอเขาก็จะตกเป็นเหยื่อของสัตว์ทั่วๆไปซึ่งอยู่ในบริเวณ
อืม
ตัวนกยุงเนี่ยนะครับตัวอำเภอจูนเนี่ยก็จัดงานกิจกรรมเกี่ยวกับนกยุงประมาณเดือนพฤศจิกายนโดยให้ชาวบ้าน มาร่วมมือกันดูแลนกยุงร่วมมือกันในการที่จะทำให้เกิดรายได้กับประชาชนรอบๆบริเวณพื้นที่ของเขตอนุรักษ์รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอ ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ใกล้ที่จะเข้าหน้าฝนนกก็จะไม่ค่อยได้ออกมานกยุงเนี่ยจะมีหลาย
เขาจะออกมาช่วงไหนคะ
อะไรนะครับ
เขาจะออกมาช่วงไหนคะฤดูไหน
ช่วงเดือนพฤศจิกาครับพี่ถึงเดือนกุมภาพันธ์
อ๋อช่วงหนาว
ครับก็คือช่วงหน้าหนาวซึ่งจะออกนั้นมาแล้วก็จะมาให้เราได้เห็นกัน ประชาชนที่ชาวบ้านที่อำเภอจุนก็จะมาจัดกิจกรรมกันร่วมกับทางอำเภอเป็นวันคล้ายๆกับวันที่เขายินดีที่นกยุงออกมาแล้วก็มาร่วม เป็นจุดเด่นเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอจุน ครับพี่ในเรื่องตรงนี้นะครับถ้าชาวบ้านมีโอกาสที่จะได้ไปอำเภอจุนเนี่ยห่าง จากตัวจังหวัดพะเยาคนจะรู้จักคำว่า จังหวัดพะเยาก็คือกวานพะเยานะครับจากตรงนั้นมาถ้าเราวิ่งสายจากลำปางขึ้นไปอำเภองาวก็วิ่งไปเข้าอำเภอเข้าตัวเมืองจังหวัดพะเยาเนี่ยจะถึงก่อนเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปทางอำเภอดอกคำใต้มุ่งหน้าไปทางอำเภอที่เขาเขียนว่า อำเภอใกล้ๆกับดอกคำใต้เนี่ยจะมีอำเภอแล้วก็จะวิ่งไปถึงอำเภอปงนะครับอำเภอจูนเนี่ยอยู่ระหว่างดอกคำใต้กับตัวเมือง
อำเภอจูนจังหวัดพะเยานะคะ
ที่อำเภอเนี่ยก็มีนอกจากนกยูงก็ จะมีจุดเด่นอีกเรื่องครับพี่ติ๋มก็คือเรื่องกล้วยปลูกกล้วยคาเวดิสซึ่งนำส่งประเทศจีนโดยมีคนเนี่ยไปลงทุนแล้วก็กล้วยเนี่ยจะผลใหญ่มากครับพี่
กล้วยอเวนิส
ผมถาม ครับคาเวดิสครับ
ค่ะ
กล้วยเนี่ยจะเป็นคล้ายกล้วยหอมที่ผลใหญ่แล้วก็สามารถที่ส่งเมืองจีนเมืองจีนนี่ก็จะรับไปขายด้วยปริมาณที่เยอะมากขึ้นนะครับ
อือฮึ
มีรูปอื่นที่เป็นคลิปที่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับนี่คือการถ่ายธรรมชาติโดยคุณศศิธรนิพาพนักงานราชการเจ้าหน้าที่เขตรักษา
สวยมากเลยอันนี้ก็นกยูงเหรอคะ
ครับนกยูงครับเขายังไม่ได้แพนหางครับพี่
อ๋อถ้าเขาแพนออกมามันก็จะใหญ่อือฮะ
เขายัง ใช่ครับเขาจะแพนมาแล้วจะสวยมากเมื่อก่อนตอนเด็กจำได้ผมรู้จักนกยูงก็คือหนังอินเดียเรื่องหนึ่ง
สวย
ซึ่งเราจะมองไปว่าอินเดียเนี่ยคือแหล่งของนกยูงและเราก็ไม่ได้
อ๋อ
ว่าประเทศไทยเรามีนกยูงครับพี่
อืมอืมไม่ค่อยจะทราบเท่าไหร่
ครับเดี๋ยวเราไว้เรามีโอกาส
ค่ะ โอเค
ครับพี่
อ่าฮะ
ครับ ไว้เดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะลงไปเจาะลึกอีกทีหรือว่าผมมีโอกาสผมอาจจะไปออกอากาศสดกับเจ้าหน้าที่ที่นั่นวันนี้ต้องขอบคุณคุณเสกสรรมูลอินตะซึ่งเป็นหัวหน้าเขต อนุรักษ์ รักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับซึ่งให้ข้อมูลแล้วก็ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้แล้วส่งมาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้ชมกันเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีดนตรีในสวนเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ประสานงานกันและสื่อสารขัดข้องผมไม่ได้รับข้อมูลก็เลยวันนี้อาจจะไม่มีเรื่องของดนตรีในสวนครับพี่
อ๋อ คิดว่าเขากลัวฝนซะอีกขณะนี้ตอนนี้หัวหมากนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ ฝนกระหน่ำ ทั้งลมทั้งฝนนะเขาจะมาเวลานี้เป็นประจำ <laughs> ค่ะ
ครับตอนนี้คำว่าดนตรีในสวนครับพี่ติ๋มกลายเป็นชื่อเพื่อเอาไปเปิดตลาดนะเอาไปเปิดคาเฟ่ ซึ่งบางทีเนี่ยก็ต้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหรือประชาชนทั่วไปก็ต้องใช้วิจารณญาณเพื่อที่จะรู้ว่าอันไหนคือดนตรีของส่วนราชการอันไหนคือดนตรีที่เขาใช้กิจกรรมอีเวนต์ในงานเขาครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ผมขออนุญาตพี่ติ๋มเข้าไปเรื่องของ บริษัทอารีฟู้ดประเทศไทยโดยอาจารย์จุไรรัตน์ รามจาตุนะครับ
จตุ
ครับ ที่เนี่ยที่ผมนั่งอยู่ที่ออกอากาศเนี่ยก็ได้รับเกียรติอนุญาตให้ผมเข้ามาออกอากาศก็เป็นพื้นที่ทั้งหมด7ไร่มีโรงงานด้วย
ค่ะ
โรงงานเนี่ยที่เราเห็นในภาพด้านขวามือด้านล่างเนี่ยคือพนักงานจะต้องเปลี่ยนชุดใส่กราวใส่หมวกเพื่อความสะอาดในการที่จะบรรจุภัณฑ์หรือปรุง
อืม ใส่ถุงมือ อืม
ก็ใส่นะครับ มี QC มีมาตรฐานต่างๆมากมายผมเรียนถามทางอาจารย์จุไรรัตน์แล้วท่านบอกว่าเปิดมา18 ปี ต่อสู้มาตลอดเพื่อที่จะให้คุณภาพอาหารดีขึ้นนอกจากท่านทำอาหารแล้วท่านก็ยังเป็นวิทยากรเป็นอาจารย์พิเศษเกี่ยวกับเรื่องอาหารให้สถาบันการศึกษาหลายๆที่นะครับ
อือฮึ
ด้านตรงกลาง คือรางวัลที่ท่านได้
ค่ะ
โดยคุณภาพซึ่งออกโดย ส่วนราชการส่วนหนึ่งครับทีนี้ผมขออนุญาตให้อาจารย์ได้แนะนำว่าสิ่งที่อาจารย์ทำอาหารเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ระยะเวลาในการที่จะเอาไป รับประทานหรือแม้กระทั่งว่า อาหารมีประเภทอะไรบ้างเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ อาหารสำเร็จรูปแช่แข็งนะคะ เมื่อก่อนคนอาจจะไม่นิยมแต่ทุกวันนี้ด้วยความเร่งรีบทุกอย่าง ก็เหมาะกับที่จะเป็นอาหารแช่แข็งเช่นพ่อแม่ที่เร่งรีบตอนเช้าไม่มีอาหารให้ลูกต้องปรุงต้องทำใช้เวลาเป็นชั่วโมงทุกวันนี้ถ้าใช้อาหารแช่แข็งเนี่ยเข้าเวฟหรือว่าอุ่น 10 นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ อาหารแช่แข็ง
อือฮึ
จริงๆ คือเหมาะสำหรับ ทั้งคนที่ทำร้านอาหารคาเฟ่ โรงเรียน โรงพยาบาลทุกอย่างเหมาะกับใช้อาหารแช่แข็งค่ะเนื่องจากประหยัด
รวมถึงผู้ที่จะไปเที่ยวด้วยใช่ไหมคะสามารถที่จะพกพาไปได้เข้าป่า
ค่ะคือจะขึ้นป่าลงห้วยได้หมดเลยค่ะเพราะตอนนี้จะเป็นแพคเกจจิ้งที่ใส่ถุง แล้วก็เอามาต้มแล้วทานได้เลยคือต้มทั้งถุงนะคะเป็นถุงที่ทนความร้อนต้มแก้ในน้ำเดือด5 นาทีก็เทลงถ้วยทานได้เลยค่ะ
อือฮึ
ค่ะแล้วก็ร้านคาเฟ่ทั่วไปเราจะทำแพ็คที่เหมาะสำหรับ1 portion สำหรับร้านคาเฟ่ที่ไม่จำเป็นต้องจ้างกุ๊กจ้างพ่อครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อประหยัดทั้งเวลาและแรงงานและลูกค้าไปนั่งรอแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ
สำเร็จรูปพร้อมรับประทานนะคะตั้งอยู่ที่ไหนคะโรงงาน
โรงงานอยู่ฉะเชิงเทราค่ะ
อืมก็อยู่ในเขต EEC เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่ถนนสุวินทวงศ์ค่ะฉะเชิงเทราอาหารที่ทานทำทุกวันนี้จะมีทั้ง4ภาคยังรักษาอาหารเป็นไทยดั้งเดิมอยู่ทั้งภาคใต้แกงไตปลาแกงเหลืองภาคเหนือก็จะมีแกงอังเลน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่ม ภาคอีสานก็จะมีพวกกลุ่มแกงอ่อมภาคตะวันออกก็จะมีแกงหมูชะมวงค่ะขนมหวานก็จะมีกล้วยบวชชีมีบัวลอยมีทับทิมกรอบมีทุกอย่างค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ลูกค้าต้องการสินค้าอะไรสามารถผลิตได้หมดเลยค่ะคุณติ๋มค่ะ
ค่ะ เอ๊ะมีขายในร้านสะดวกซื้อไหมคะแบบนี้
คือตอนนี้ที่ขายอยู่จะเป็นบิ๊กซีค่ะแมคโคร ท็อป
อืมค่ะ
แล้วก็โลตัสขายกลุ่มน้ำสลัดค่ะคือทำสลัดด้วยค่ะ
อ๋อมีขนมด้วยเหรอคะเนี่ย
ขนมก็มีด้วยค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
อืม
ขนมก็จะมีตอนนี้ที่ทำอยู่มีบัวลอยเผือกค่ะแล้วก็ทับทิมกรอบฝอยทอง ฝอยทองนี่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อไปสำหรับทำเค้กค่ะ
อ๋อไปอยู่หน้าเค้ก
ทำเค้กฝอยทอง
อืม
ค่ะ
ค่ะตกแต่งหน้าเค้ก
ตอนนี้มี
มีข้าวเหนียวมูนด้วยนะคะข้าวเหนียวมูนแช่แข็งค่ะเอาไปแค่อุ่นเดียวก็สามารถเอามาทานได้เลยค่ะข้าวเหนียวมูนแช่แข็งจะเป็นเอาไปทำ
อืม
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนไม่ต้องมานึ่งมามูนเสียเวลาแช่ข้าวเหนียวค่ะสามารถซื้อที่นี่แล้วก็ ไปต้มไปนึ่งแล้วก็สามารถทานได้เลยเหมือนกันค่ะเหมือนกับทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ
จะเรียนถามคุณจุไรรัตน์ว่าอันนี้นี่คือจำหน่ายเฉพาะในประเทศไทยหรือว่าส่งออกต่างประเทศด้วยคะ
จำหน่ายเฉพาะในประเทศไทยค่ะมีส่งออกเฉพาะที่ลาวค่ะตอนนี้ แต่กำลังจะส่งออกไปโซนยุโรปแล้วก็เอเชียอยู่ค่ะตอนนี้กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ
อ๋อ อืมค่ะ
ค่ะ
ก็หลายปีแล้วใช่ไหมคะทำมากี่ปีแล้วนะคะเมื่อกี้พูดไปทีแล้วจำไม่ได้
ทำมา 8 ปีนี้แล้วค่ะ
8 ปีแล้วค่ะ อาหารที่แบบว่าท็อปฮิตที่สุดนี่คืออะไรคะ
อาหารที่ขายดีที่สุดจากกลุ่มลูกชุบกลับกลายเป็นแกงไตปลาค่ะ
แกงไตปลา
แกงไตปลาแกงเหลืองข้าวหมกไก่ ค่ะถ้าเป็นอาหาร
อืม
กลุ่มอาหารจานเดียวก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศข้าวซอยไก่
อืม
ค่ะที่ขายดีค่ะ
มีอาหารต่างประเทศด้วยนะคะ
ค่ะเป็นฟิวเจอร์ค่ะผสมผสานก็จะมีสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมน่าสนใจมากอันนี้ก็เหมาะนะคะสำหรับใคร
คือปัจจุบัน
ที่จะไป
ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าเหมาะใครจะไปปิกนิกหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะเอาใส่ไปใส่กระติกไปก็ได้นะคะเก็บไว้แล้วก็ตะลุยไปที่ไหนก็สามารถที่จะเอาเข้ามา ใช้ได้ เลยนะคะ
ค่ะ อุ่นทานได้เลยค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะ น้องเก่งมีอะไรคะ
พี่ติ๋มครับ พี่ติ๋มครับ
ค่ะ
อาหารประเภทเนี้ยที่ผมไปทานที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งเสร็จแล้วปรากฏว่าสั่งข้าวราดมา ก็เป็นข้าวราดแกงไตปลาเนี่ยฮะ กับไข่ต้ม ไม่ถึง10 นาทีเขาเอาออกมาผมก็ถามว่าครัวอยู่ตรงไหน เขาบอกไม่ต้องมีครัวหรอกค่ะซื้ออาหารสำเร็จบริษัทเขาซื้ออาหารสำเร็จมาแล้วก็ฟรีซได้ดีแล้วก็มานำเข้าไมโครเวฟแล้วก็อุ่นทานได้เลย แล้วรสชาติก็ไม่แตกต่างครับพี่ติ๋มอร่อยเหมือนกัน
อืม อืม
ถ้าเราหิวหิวเนี่ยยังไงก็อร่อยถึงไม่หิวก็อร่อยครับพี่ครับ
มาที่โรงงานด้วยนะคะจริงๆวันนี้จัดอาหารไว้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ
อยากให้มาชิมกันค่ะ เชิญได้เลยค่ะ ค่ะ
ค่ะยังไม่ได้เคยไปแถว ฉะเชิงเทราไปมานานแล้วแต่ตอนหลังๆไม่ค่อยได้ไปแต่ก็เห็นว่ามีโรงงานอยู่เยอะใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ค่ะใช่
ได้รับการส่งเสริมรวมเป็นอีกหนึ่งจังหวัดแต่เดิมแล้ว EEC เนี่ยเราก็จะมีจังหวัด ชลบุรีระยองนะคะ
ค่ะ
ชลบุรีระยองตอนนี้ก็คือขยับมาที่ฉะเชิงเทรานะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งในการที่จะ ตั้งโรงงานต่างๆนะคะ ก็มีการพัฒนามากขึ้นค่ะ
อาจารย์ครับจะติดต่อถ้ามีผู้สนใจจะติดต่อเข้ามาติดต่อทางไหนทางไลน์หรือทางอะไรยังไงได้บ้างครับ
ขอเป็นเบอร์โทรก็ได้ค่ะ 038 088 098 9 ค่ะจะมีคนรับสายตลอดค่ะ แล้วก็ทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะเว็บ arifood.com ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการเราได้คุยกันเห็นบอกว่ามีจะสั่งไปอเมริกาหรืออะไรเร็วๆนี้ใช่
มีดัง
อ๋อค่ะใช่ค่ะแต่สั่งไปอเมริกาจะเป็นกลุ่มสปาเกตตี้ต่างๆเนี่ยค่ะพวกสปาเกตตี้เอ็ดทัฟเฟิล
ไหมครับ เป็นอาหารประเภทไหนฮะ
สปาเกตตี้ต้มยำกุ้งแล้วก็สปาเกตตี้ หน้าแซลมอนลมควัน ค่ะแล้วก็พวก เบเกอร์ ข้าวซอยด้วยค่ะข้าวซอยไก่บ้านเราเนี่ยค่ะ
อายุในการเก็บรักษาอาหารประเภทนี้มีระยะเวลาเท่าไหร่ครับแล้วจะรู้ได้ไงว่าเสียไม่เสีย
อายุการเก็บรักษาอาหารแช่แข็งเนี่ย1 ปีค่ะเราไม่ได้ใส่สารกันบูดแต่เราใช้ความเย็นในการเก็บรักษาสินค้าค่ะว่าจะเสียไม่เสียคือสินค้าถ้าอายุ1 ปีพอครบ1 ปีเราก็จะส่งตรวจกับกรมวิทยาศาสตร์ซึ่งทางกรมหรือว่ามาตรฐานของอย.กระทรวงสาธารณสุขก็จะมีอยู่แล้วว่า สินค้าแต่ละรายการเนี่ยต้องตรวจเชื้ออะไรบ้างและค่าไม่เกินเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งตรงนี้มั่นใจได้เลยว่า ไม่เสียคุณภาพยังเหมือนเดิมค่ะ เมื่อก่อนทุกคนอาจจะคิดว่าอาหารแช่แข็งโหมันไม่สดนะมันจะโอเคเหรอจริงๆแล้วอาหารแช่แข็ง สดเพราะว่าเราทำเสร็จเนี่ยเข้าบาร์ฟีดคือที่อุณหภูมิ-40 องศานี่เป็นการน็อกเชื้อโรคทันทีเพราะนั้นเวลาเราไปอุ่นมันจะเหมือนปรุงออกมาจากเตาใหม่ๆเลยค่ะ
แล้วคุณภาพของอาหารนะฮะรสชาติจะ drop ลงไหมหรือว่าจะเสื่อมไป
ไม่ค่ะส่วนใหญ่ที่คนที่ทานที่นี่จะบอกว่า อาหารเหมือนเดิมเหมือนปรุงมาจากเตาใหม่ๆเลยค่ะ ค่ะ
ในไลน์นี่วันหนึ่งผลิตได้เยอะไหมครับ
ตอนนี้ผลิตวันประมาณ3 ตันค่ะ
ทุกประเภท
ทุกประเภทรวมกันค่ะ
ครับแล้วมีวิธีการอย่างไรที่เราจะเทสในระบบ QC ว่าสะอาดหรือไม่
อ๋อมันมี QC test อยู่แล้วค่ะมันจะมีระบบ test เรื่องความสะอาดมีระบบส่วนเรื่องอาหารเนี่ยว่าสินค้าแต่ละตัวรสชาติจะเหมือนกันทุกรอบไหมทุกรอบเพราะว่าเราจะมีห้องชั่งเครื่องปรุงที่ ช่างจะต้องตามสูตรทุกวันแล้วความเค็มหวานว่าเวลาคุณไปต้มคุณไปอุ่นไฟแรงมันจะน้ำแห้งหรือเปล่ามันจะเค็มไปไหมเราจะมีเครื่องวัดเทสความเค็มหวานอยู่แล้วค่ะก็คือทุกครั้งจะเหมือนเดิมทุกครั้งที่ทานอาหาร
คือหมายความว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยจะมีสูตรซึ่งจะรู้เลยว่าหวานเท่าไหร่เค็มเท่าไหร่
เป็นสูตรมาตรฐาน ใช่ค่ะใช่
แล้วระยะเวลาการเก็บเนี่ยจะพอดีออกมาพอดีทุกอย่าง
ใช่ใช่ค่ะมันจะมีคือคนไม่ทำอาหารไม่เป็น
ครับ
แต่ก็สามารถทำได้เพราะทุกอย่างจะมีสูตรมาตรฐานอยู่หน้าเตาคนหน้าเตาก็จะรู้ว่าผัดพริกแกงกี่นาทีค่ะแล้วก็อุณหภูมิเท่าไหร่คือเรามีการวัดตลอดค่ะแล้วก็ตัวเครื่องจักรมันก็จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิด้วยค่ะ
แล้วการแต่งกายพนักงานที่เข้าไปมีอย่างไรอะไรเงี้ย
ก็แต่งกายก็ต้องสวมชุดกาวค่ะแล้วก็จะมีผ้ากันเปื้อนสวมหมวกหมวกนี่จะสวม2ชั้นค่ะก็คือเน็ตคลุมผมก่อนแล้วก็เป็นหมวกมีปีกซึ่งมันจะคลุมมาถ้าผมหรือใครจะร่วงก็จะร่วงข้างล่างไปเลยค่ะแล้วก็ก่อนขึ้นไปก็จะมีลูกกลิ้งนะคะ
ครับ
กลิ้งตามตัวแล้วก็ทุก2 ชั่วโมงก็จะมี QC ขึ้นตรวจ
ครับแล้วถ้าป่วยนี่ให้เข้าไปไหมฮะ
ค่ะ อ๋อป่วยไม่ได้ค่ะป่วยก็คือให้พนักงาน
แล้วเราจะทราบได้ยังไงถ้าเกิดเขาไม่แจ้ง
คือถ้าป่วยเนี่ยจะรู้เด็กส่วนใหญ่คือรู้อยู่แล้วค่ะคือมีกฎอยู่แล้ว
หัวหน้ากะก็จะรู้เลย
ใช่ค่ะว่าป่วยก็คือให้หยุดไปเลยค่ะ
ครับ
ท้องเสียก็ไม่ได้ค่ะ
ท้องเสียไม่ได้เลย
ใช่ใช่ค่ะท้องเสียเพราะว่าเราไม่รู้เกิดจากเชื้ออะไรมือไม้สะอาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับขอทราบเป็นข้อมูลนิดนะในช่วงโควิดเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ยอดขายแล้วก็มีอะไรเข้ามา ใหม่ๆแปลกๆ
โควิดช่วงโควิดเนี่ยทุกคนจะบอกว่ากลุ่มอาหารไม่กระทบกระเทือนจริงๆแล้วเนี่ยของอารีเนี่ย กระทบกระเทือนมากเลยค่ะเพราะว่าเราขายห้างแล้วห้างเนี่ยคือหยุดปิด
อ๋อ
ค่ะก็เลยยอดขายนี่ตกลง 50% เลยค่ะ
อ๋อฮะ
จากเคยได้เดือนละ10 กว่าล้านเหลือลง5 ล้านค่ะ
<laughs>
ลดลงไปเยอะมากแต่ค่าใช้จ่ายยังเหมือนเดิม ทุกอย่างเราก็ต้องสู้ต้องกัดฟันสู้เพื่อ เพราะเขาตอนที่เราทำรายได้ได้เขาก็อยู่ช่วยเราตอนที่มีปัญหาเราก็ต้องอยู่ช่วยเขาก็ที่นี่จะเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กค่ะทุกคนก็บอกว่ารายการอาหาร2
อืม
มื้อละ2 อย่างลดเหลืออย่างเดียว ไม่เคยลดค่ะก็ให้2 อย่างเหมือนเดิมเป็นอย่าง
ครับ
ท่านอย่างนี้ค่ะค่ะ
ครับ ครับทีนี้เวลาของเราใกล้จะหมดแล้วในท้ายนี้อาจารย์จุไรรัตน์มีอะไรอยากที่จะบอกท่านผู้ชมเกี่ยวกับคุณภาพอาหารเกี่ยวกับการที่ประเภทอาหารมีอะไรบ้างเรียนเชิญนะ
ค่ะก็อยากจะฝาก บริษัทอารีฟู้ด ไว้ประเทศไทยไว้กับ ทุกๆคนด้วยอะค่ะ อาหารแช่แข็งทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นอาหารที่ไม่สดไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอาหารแช่แข็งเป็นอาหารที่มีคุณภาพสดเทียบเท่ากับอาหารที่เราปรุงสุกทุกวันนะคะแล้วก็อยากฝาก อาหารของทางอารีฟู้ดที่จะขายอยู่ในแมคโครจะใช้แบรนด์ของแอโร่ค่ะก็คือเหมือนทางแมคโครจ้างเราผลิตเป็นแบรนด์แอโร่เดลี่ฟู้ด ของทางไอโร่แล้วก็ของบิ๊กซีค่ะบิ๊กซีก็จะไปขายของแบรนด์บิ๊กซีแต่ก็คือรับของที่อารีไปค่ะของท็อปคือฝากทุกที่ค่ะ ที่เป็นแล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อโดยตรงมาที่อารีฟู้ดได้เลยค่ะโดยผ่านทางเบอร์มือถือเบอร์ที่บอยโรงงานนะคะ 038 088 098 ถึง9หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ arifood.com ก็ได้ค่ะเพราะว่าในเว็บไซต์จะมีเบอร์โทรมีคนติดต่อทั้งหมดค่ะแล้วจะมีรูปภาพอาหารมีรายการอาหารคุณต้องการสินค้าแบบไหนก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะ ทางอารีฟู้ดพร้อมส่งทุกที่ค่ะต่างจังหวัดก็ส่งได้ค่ะก็ตอนนี้จะมีรถขนส่งที่เป็นรถห้องเย็นส่งถึงที่ค่ะก็มีลูกค้าที่ทางภูเก็ตสั่งเข้ามาแล้วเหมือนกันค่ะ
โอเค โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณจุไรรัตน์ค่ะค่ะ
ของผม
เดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณคุณ
ในช่วงท้ายของคุณเก่งชวนชิมชวนเที่ยวก็คงอาจจะหมดเวลาพอดีแล้วก็คราวหน้านะฮะถ้าได้ไปเกาะสีชัง
ค่ะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เสนอท่านผู้ชมท่านผู้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณเก่งและคุณจุไรรัตน์นะคะช่วงนี้เข้าฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทาง Z News ค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามคุณปุ๊ต่อนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ
ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา